สวัสดีค่ะ พบกับช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้มาเข้าสวนค่ำไปหน่อยนะคะ เพราะว่าติดภารกิจนะคะ ก็เลยเพิ่งมานะคะ แต่ก็ยังห่วงทำคลิปอยู่นะคะ <laughs> ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะค่ำซะก่อนเป็นการไม่เสียเวลามาดูที่ต้นแรกกันเลยนะคะ นี่คือหนุมานคลองเมืองนะคะหนุมานคลองเมืองอยู่ในกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไผ่ขวัญสิรินะคะ ไผ่ขวัญสิรินะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ฟอร์มกำลังพุ่งเลยนะคะ รากเดินดีทะลุแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีห่อเงินห่อทองนะคะ นี่คือห่อเงินห่อทองนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ อันนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะคะอ๋อลืมไปนะคะ ลืมแจ้งการส่งไปนะคะสำหรับการส่งนะคะ แม่ค้าส่งแบบเหมาเหมาห้าสิบนะคะ ที่สวนไม่มีปลายทางนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ โอนวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมียุทธหัตถีนะคะหนึ่งร้อยบาท ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ เป็นไม้กระดูกนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ โชว์กระดูกชัดเจนนะคะ อันนี้คือยุทธหัตถีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ลูกไม้ของที่สวนนะคะ ที่สวนยังไม่ได้ทำลูกไม้นะคะ ยังฝีมือไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลูกไม้ของสวนข้างๆนี้นะคะ แบ่งปันให้มาเลี้ยงนะคะ เป็นลูกไม้ผ่านะคะ อันนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ ไม่ใช่ใบไผ่ค่ะ เป็นลูกไม้ใบหอกโทนน้ำตาลนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นขอมแดงนะคะสำหรับขอมแดงนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ขอมแดงนะคะ มีหลายต้นเหมือนกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ขอมแดงนะคะ รากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต่อมาจะเป็นสีบรรจรงนะคะ สีเบญจรงค์นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ สีเบญจรงค์นะคะ ยังไม่ได้กัดสีนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิเป็นไม้เอ่อ เป็นไม้ใบเงานะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สุวรรณภูมินะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่เหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาก็คือเทพแสวงหานะคะ เป็นไม้กาบโทนสีน้ำตาลนะคะ แข้งไม่หลุดนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เทพแสวงหานะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ มีหลายกระถางเหมือนกันนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลืมบอกไปนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สั่งห้าต้นขึ้นไปแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าคุณหญิงหรือว่าคุณนายทองม้วนนะคะ ก็คือที่นี่ก็คือเรียกว่าคุณหญิงทองม้วนนะคะ โตขึ้นใบเขาจะม้วนนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีหนุมานเชิญธงนะคะ หนุมานเชิญธงไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว อันนี้เริ่มมีหน่อเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะ หนึ่งหน่อนะคะ หนุมานเชิญธงนะคะ เลิกเดินดีทะลุแล้วนะคะ นี่ค่ะหนุมานเชิญธงไซส์นี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ จะมีชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรมีอยู่หลายกระถางเหมือนกันนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชินบัญชรนะคะ แล้วก็ จะมี ในส่วนของวิมานชมพูนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางนี้มีอยู่สองต้นนะคะ ใครรับกระถางนี้นะคะ วิมานชมพูนะคะแม่ค้าเหลือแค่กระถางเดียวนะคะ เหลือแบ่งให้อีกแค่หนึ่งกระถางนะคะ นี้หนึ่งกระถาง กระถางนี้อยู่ในกระถางหกนะคะ แล้วรากเดินดีทะลุแล้วนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะข้ามสก่อนนะคะ สำหรับการงานขายก็จะมีไม้มาให้ชมประมาณนี้นะคะ ที่พูดมานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าไปนะคะ ตู้นี้ก็ว่าง เดี๋ยวแม่ค้าจะพรุ่งนี้ก็จะทำการยกออกส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็จะทำการล้างตู้ลงลงไม้เล็กนะคะสำหรับตู้นี้นะคะ ข้างๆกันก็เหลือไม่กี่ต้นก็จะรวมไปไว้ตู้ข้างๆนะคะ ก็คืออยู่ข้างๆกันนะคะ ตู้นี้ก็หมดไป เกือบครึ่งบ่อนะคะ แล้วก็บ่อนี้ก็ อืมสำหรับตู้นี้นะคะ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาเหมาไปให้นะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ค่ะ ถ้ายังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าขอขอบคุณแล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ